สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เราจะเรียนรู้เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ สอนโดยคุณครูธนพรพรรณ ตู้พิทักษ์ผล เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ สามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับได้ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ บุ๋มต้องการซื้อขนมราคา 15 บาท แต่มีเงินอยู่เพียง 10 บาท บุ๋มต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท เราจะกำหนดให้สี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่บุ๋มต้องหาเพิ่ม ประโยคสัญลักษณ์ 10 บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ 15 ในครั้งนี้เราจะมาหาจำนวนซึ่งแทนที่ด้วยสี่เหลี่ยม โดยบุ๋มใช้วิธีการนับต่อจาก 10 เป็น 11 12 13 14 และ 15 แสดงว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ 5 ต่อมาสี่เหลี่ยมเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า ในที่นี้สี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่ต้องหาเพิ่ม เราไปดูวิธีการหากันนะคะ บวกและลบคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ สี่เหลี่ยมเราหาได้จาก 15 ลบ 10 ได้เท่ากับ 5 แสดงว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ 5